อย่าลืมกดติดตามและก็กดรูปกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชานำพระพิมพ์กลีบบัวหรือว่าพระผงพิจิตรปี 2517 หลวงปู่ศรีฉันทสิริอายุ 128 ปี วัดเขาถ้ำบุญนาคจังหวัดนครสวรรค์มาให้ได้ชมกันนะครับพระชุดนี้เขาเรียกว่าเป็นพระเนื้อผงชุดวัดโพปี 2517 ซึ่งจริงๆแล้วก็จะมีสร้างอยู่ทั้งหมด 6 พิมพ์นะครับพระพิมพ์กลีบบัวหรือว่าพระพิมพ์ผงพิจิตรเนี่ยเป็น1ใน 6 พิมพ์จัดสร้างในปี 2517 โดยพระครูวิสิตสมโพธิผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนเพื่อนำปัจจัยไปสร้างศาลาและกุฏิสงฆ์ที่วัดบ้านเกิดของท่านซึ่งหลวงปู่ท่านก็อนุญาตตามนั้นและมอบผงวิเศษของที่ท่านทำขึ้นเองให้ไปพร้อมทั้งเกศาชานหมากน้ำหมากของท่านโดยมวลสารประกอบไปด้วยผงว่าน108ขี้ธูปจากที่บูชาสมเด็จโตวัดระฆังขี้ธูปและดอกไม้จากศาลเจ้าพ่อหลักเมืองดอกไม้บูชาพระแก้วมรกตดอกไม้บูชาพระนอนวัดโพผงปูนและเศษทองปิดองค์พระพุทธรูปในวัดโพท่าเตียนชานหมากน้ำหมากและผงวิเศษของหลวงปู่ศรีกดพิมพ์ที่วัดพระเชตุพนแล้วจึงนำไปให้หลวงปู่ศรีท่านปลุกเสกเดี่ยวพระเด่นด้านเมตตามหานิยมมหาลาภแบบที่เรานำมาให้ชมนะจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือเนื้อออกไปโทนสีขาวและก็เนื้อออกไปโทนสีน้ำตาลเดี๋ยวเราจะมาชมแต่ละแบบกันเลยนะครับแบบแรกเป็นเนื้อออกโทนสีขาวด้านหน้าก็จะเป็นรูปของพระพุทธรูปปางสมาธิขนาดเด็กกว้างอยู่ที่ 1.3 เซนสูงอยู่ที่ 1.8 เซน อันนี้คือด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังจะเป็นแบบหลังเรียบ ด้านข้าง พระพิมพ์กลีบบัวหรือว่าพระผงพิจิตรปี 2517 โทนสีขาวบูชาอยู่ที่องค์ละ700 บาทพุทธคุณจะเด่นทางด้านเมตตามหานิยมมหาลาภเดี๋ยวให้ชมอีกองค์นะครับด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้าง ใต้ฐาน ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ 0942394924 0942394924 หรือว่า Line ID เป็น Line @pbpb4289 @pbpb4289 ถ้าใครแอด Line แอดไม่เป็นให้สแกน QR Code ตัวหน้าจอนี้พอสแกน QR Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ลิงก์จะพาไปที่ Line แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทาง Line แอดได้เลยง่ายนิดเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มโทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปเราจะเห็นก่อนใครๆอย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ